ZTV.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราว ZZ กับ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้น Z ช่วงแรกกับ Z Street หลายคนคงเจอปัญหาว่าเวลาขับรถแล้วรถมีอาการกระตุก มันเกิดจากอะไรและจะแก้ปัญหาได้ยังไง ไปฟังคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ มาแล้วฮะ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu นะครับ วันนี้คำถามครับเกี่ยวกับอาการของรถยนต์ที่เราขับกันอยู่ใช้งานเนี่ยมีอาการแบบขับไปแล้วมันเหมือนกระตุกเครื่องมันเดินไม่ค่อย smooth อะพี่
ครับ
เบื้องต้นน่าจะเป็นจากอะไรฮะ
เครื่องยนต์ดีเซลถ้าเราใช้รถมาสักคันหนึ่งนะครับผ่านไปหลายๆปีอาจจะมีอาการดังกล่าวเกิดก็ได้นะครับยกตัวอย่างให้ครับคือขับรถเครื่องยนต์ดีเซลไปแล้วถ้ามีอาการกระตุกสะดุด อย่างน้อยๆครับหน้าปัดจะต้องขึ้นสัญญาณอะไรบางอย่างแล้ว
อืม
เนื่องจากว่าเครื่องยนต์ดีเซลสมัยใหม่ๆครับจะมีการที่จะติดตั้งสัญญาณเตือนไว้อย่างชัดเจนจุดแรกที่น่าสงสัยครับก็คือในส่วนของกรองดักน้ำกรองดักน้ำนั้นจะมีอาการแจ้งครับว่ามีน้ำในระบบมากับน้ำมันเชื้อเพลิง
อืม ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นการเติมเชื้อเพลิงอะไรเข้าไปจากสถานีบริการแล้วก็มีน้ำติดมาด้วยนะครับอันนี้เขาขอพูดกว้างๆนะครับ
อืม ครับ
จุดต่อมาก็คือเรื่องของกรองดีเซลก็คือเป็นตัวไส้กรองก็คือกรองฝุ่น
อืม ครับ อืม
นะครับจุดต่อมาคือเรื่องของกรองอากาศ
ครับ
ก็อยากเรียนว่าอาการดังกล่าวข้างต้นจนถึงสุดท้ายนั้น ปกติแล้วสัญญาณไฟที่หน้าปัดจะมีการเตือน
อืม
การที่รถยนต์สักคันนะครับสัญญาณไฟหน้าปัดเตือนนั้นเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าทันทีที่สัญญาณไฟเตือนนั้นค้างอยู่เจ้าหน้าที่ช่างทำงานง่ายครับก็คือใช้เครื่องมือพิเศษเสียบที่คอพวงมาลัยครับที่มีตัวเสียบนะครับอาการดังกล่าวนั้นคือถอดรหัสออกมาได้หมดเลยว่าอาการที่เกิดกับรถยนต์นั้นเกิดณจุดใดบ้าง
ครับ อืม อืม
ทำให้ในส่วนของเจ้าหน้าที่ช่างนั้นทำงานง่าย
ครับ
ทีนี้จากเมื่อครู่นะครับนั่นคือเรื่องของความเป็น mechanic ขอเสริมตรงที่ว่าอาการบางอย่างอาจจะมาจากอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ยกตัวอย่างอย่างเช่นครับบางครั้งเนี่ยนะครับก็คือหนูเนี่ยแหละครับไปกัดสายไฟ
อืม อ๋อ
แล้วก็อาจจะทำให้เรานั้นไม่มั่นใจว่าเพราะเหตุนี้หรือเปล่า
ครับ
ก็อยากฝากท่านนะครับว่าถ้าท่านใช้รถน้อยมากจอดบนสนามหญ้าบ่อยๆ
ครับ
หรือบ้านท่านนั้นมีบริเวณค่อนข้างกว้างมีความชื้นอะไรต่างๆเกิดขึ้นมากมายสิ่งนี้นั้นก็ทำให้สิ่งมีชีวิตแบบนี้
ครับ ครับ อืม
มาอาศัยอยู่กับรถยนต์เพราะรถยนต์มีความอุ่น
ครับ
ขับรถมาบ้างจอดบ้าง
อืม
สุดท้ายคือหนูชอบมาอยู่ด้วยนะครับ
อืม
กลับมาครับก็คือเครื่องยนต์เบนซินอย่างแรกคือเรื่องของการที่มองในแง่ของการจุดระเบิดก็คือหัวเทียนท่านตรวจเช็คในส่วนของหัวเทียนนั้นถ้าหัวเทียนไม่ถึงระยะที่ต้องเปลี่ยนท่านเคยทำการปรับตั้งระยะเขี้ยวหัวเทียน
อ๋อ
แล้วก็ดูในส่วนของการจุดระเบิดตรงนี้ดีหรือไม่
ครับผม
ส่วนต่อมาคือเรื่องของเชื้อเพลิง
อืม
ถ้ารถของท่านนั้นเติมเชื้อเพลิงนั้นต้องดูว่าเชื้อเพลิงเติมได้กี่ประเภทกี่แบบบางครั้งรถเราเก่ามากแต่เราไปเติมเชื้อเพลิงเกรดสูงๆที่เป็นแบบตัวที่เป็นในส่วนของเอทานอลสูงๆนะครับอย่างเช่นรถเราเนี่ยเติมได้แต่ในส่วนของเบนซิน
ครับ ครับ
95 ท่านไปเติม
ครับ
E20 อย่างเงี้ยครับ
อืม
นั่นคือมีความเป็นในส่วนของเอทานอล 20% เชื้อเพลิงอีก 80% สิ่งต่างๆเหล่านี้คือเกิดอาการสะดุดได้แน่นอนนะครับแล้วก็จุดสุดท้ายครับเรื่องของการจุดระเบิดเผาไหม้ก็คือต้องมาสุดท้ายคือเรื่องของคอยนะครับในส่วนของจานจ่ายแล้วก็มาวัดในส่วนของการจุดระเบิด
ครับ อืม ครับผม
นะครับนั่นคือสิ่งที่แสดงออกถึงการที่รถยนต์มีอาการกระตุกสะดุดกับดีเซลและเบนซินครับ
พอจะทราบอาการเบื้องต้นแล้วนะครับทีนี้ก็หายห่วงแล้วฮะเอาไปตรวจเช็คอีกทีหนึ่งเดี๋ยวนี้เขามีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อม
ครับ ครับ ใช่ครับเข้าสู่บริการมั่นใจครับตรวจเช็คได้เลยครับ
บอกทุกอย่าง ครับผม นะฮะวันนี้หมดเวลากับเรา2คนแล้วนะครับในช่วงของ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ